เรียกได้ว่าเป็นที่จับตามองกันอย่างมากนะคะสำหรับความสัมพันธ์ของลิซ่าแบล็คพิงค์หรือลลิสามโนบาลและเฟเดริกอาร์โนที่เป็นลูกของมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลกนะคะ ชาวฝรั่งเศส ไม่ว่าจะเป็นภาพหลุดที่เขาทั้งคู่ได้เดินเล่นในสวนสาธารณะกินไอติมด้วยกันนะคะ ต่อมาก็จะมาเป็นงานเปิดตัวหรืออาจจะเรียกว่า Grand Opening ก็เป็นไปได้นะคะสำหรับงาน Formula One Kick ที่ทั้งคู่มาในฐานะ ซี อี โอ แบรนด์หรูอย่าง ซี อี โอ แอล วี เอ็ม เอช ก็จะเป็นเฟเดริกอาร์โนสำหรับนาฬิกาแบรนด์หรูนะคะ ส่วนน้องลิซ่าและลิสามโนบาลของเราก็มาในฐานะ ซี อี โอ ค่ายเพลงร้าวของเธอนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่างานนี้ทุกคนล้วนจับตามองความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะ ล่าสุดน้องลิซ่าของเราก็ได้ส่งดอกไม้ไปให้กับคุณเฮเลนอาร์โนซึ่งเป็นคุณแม่ของเฟเดริกอาร์โนแฟนหนุ่มนะคะ และเธอก็ยังเป็นนักเปียโนมืออาชีพอีกด้วย ซึ่งคุณแม่ก็ได้ไปร่วมแสดงเปียโนในเทศกาลนานาชาติที่โรเต้คอนเสิร์ตฮอลล์กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ ภายใต้ชื่อการแสดง Classical Bridge โดยข้อความในการ์ดได้ระบุว่า Congratulations on your first concert in Korea หรือแปลเป็นไทยว่าขอแสดงความยินดีกับการแสดงคอนเสิร์ตครั้งแรกในเกาหลีของคุณค่ะ เราก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องลิซ่ามีรักครั้งใหม่ที่สดใสและประสบความสำเร็จไปถึงขั้นแต่งงานเลยนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจค่ะ ข่าวสารเรื่องราวต่อไปจะเป็นอะไรเรามาติดตามลุ้นกันนะคะ สวัสดีค่ะ